ทำไมไอโอเนียถึงลุกขึ้นต่อต้านจักรวรรดิเปอร์เซีย ทั้งที่รู้ว่ามีโอกาสรอดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คำตอบอาจไม่ใช่แค่เรื่องอิสรภาพนะครับ แต่คือศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบซ้ำ ไอโอเนียคือกลุ่มเมืองชายฝั่งที่เต็มไปด้วยนักปรัชญา ศิลปิน และพ่อค้า พวกเขาคือลูกหลานชาวกรีกที่ถูกจักรวรรดิเปอร์เซียยึดครอง เปอร์เซียแต่งตั้งทรราชมาปกครอง คนที่ไม่ได้เกิดที่นั่นไม่เข้าใจพวกเขา แต่กลับเก็บภาษีอย่างโหด และห้าม แม้แต่จะพูดภาษาตัวเองในพิธี ชาวไอโอเนียไม่ได้แค่เสียเสรีภาพ แต่พวกเขาถูกทำให้เชื่อว่าไม่มีศักดิ์ศรี ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกผู้ปกครอง ไม่ได้พูดในสภา แม้แต่พิธีบูชาท้องถิ่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเปอร์เซีย จนวันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจว่ายอมตายแบบคนดีกว่าอยู่แบบเงาของตัวเอง การกบฏก็เริ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะอยากชนะ แต่เพราะพวกเขาอยากถูกจดจำว่าเคยมีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ยืนหยัดต่อสู้กับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แม้สุดท้ายจะพ่ายแพ้ แต่ความกล้าหาญของไอโอเนีย จุดประกายให้สงครามแห่งเสรีภาพได้เริ่มต้นขึ้น เพราะบางครั้งศักดิ์ศรีของมนุษย์มันไม่เคยถูกวัดด้วยชัยชนะ ถ้าคุณสนใจฟังละครเสียงที่ทั้งสนุกและแฝงด้วยเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ผมขอแนะนำละครเสียงเรื่องนี้เลยครับ กาลเวลาโคจร เปิดตำนานปริศนา ทาง Thai PBS Podcast